เลวาน09เซไปไหนมา
ไม่ใช่ไปไหนนี่
เลวาน09เซผมเพิ่งไปแจ้งตามหาพี่ผักหายตัว
อันนี้ อะไรเดียว เดี๋ยวสมาธิ ขึ้นลงหลายรอบแล้วพอดีตั้งค่าไอ้ตั้งค่า stream มันไม่ได้สักทีมันไม่ลงตัวนั่น ถึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เลย
เลวาน09เซหาจุดลงตัว
ใช่ หาจุดลงตัวอยู่
นี่แนททาสแมวเซ 720p 60f หมายรอบนี้
ไม่ ผมบอกเลยผมไปโหลดโปรแกรมมาโหลดโปรแกรมใหม่ โหลดโปรแกรมใหม่เลย โหลดไอตัวของ NVIDIA ตัวโปรแกรมการ์ดจอเลยอ่ะ โอ้โหแล้ว ใช้อารมณ์เรื่องบางอย่าง
เลวัน09เซโมโหแล้วอย่าทุบคอมพอ
ไม่ได้เลย เสียของอ่ะ โอเคยังไม่รู้อ่ะต้องไปลองเล่นดูอ่ะเดี๋ยวอ่ะ
นิแนททาสแมวเซอย่าทุบนะ555,555
นั่นแหละ
นิแนททาสแมวเซทุงมีเคือง555
<laughs> เราไม่ใช่นักทำลายข้าวของจู่โจมนะ ได้แล้วไหมไม่รู้ต้องลองเล่นดูอ่ะ ผมรู้สึกว่า ไอ้การ์ดจอที่ทางร้านเซ็ตให้มาผมเพิ่งไปลองกดเล่นดูเมื่อกี้แล้วก็ไปเห็นว่า ไอ้ที่ทางร้านลง driver ให้เราอ่ะ driver การ์ดจออ่ะมันเป็น driver ของการเล่นเกม ไม่ใช่การทำ stream อ่ะไม่ใช่การไลฟ์อ่ะ แล้วทีเนี้ยมันมีพวกอะไร driver ของการไลฟ์อ่ะอีกการหนึ่งผมก็เลยไปลองโหลดตัวนั้นมา นี่แหละเดี๋ยวจะลองดูว่ามันยังมีปัญหาอยู่เปล่า มันเหมือนเขาลงโปรแกรมไว้สำหรับพวกเล่นเกมแล้วแบบว่าอยากได้ภาพสวยๆอ่ะแต่เราไม่ใช่ การ์ดจอเรามาไม่ได้การ์ดจอเรา มาทำไลฟ์ไม่ได้มาเล่นเกม มาเพื่อเอาภาพสวย อย่างที่เพื่อนว่าแล้ว เพื่อนบอกว่ามึงก็ลองกดเล่นดูจริงกดเล่นไปกดเล่นมาเนี่ย
เอสเซนาอมชมพูฟิลเตอร์หรือเมา
ถ้าเป็นฟิลเตอร์มาไอฟิลเตอร์แสง ไม่ใช่ฟิลเตอร์หรอกมันเป็นฟิลเตอร์ไอฟิลเตอร์เอาฉากสีเขียวออกอ่ะทีเนี้ยมันอาจจะมีผลต่อ ไอ้นี่ด้วยผิวหน้าเราด้วย ฟิลเตอร์ตัดฉากสีเขียว แล้วก็มันอาจจะส่งผลต่อผิวหน้าเราด้วย ประมาณนั้น ไปเล่นเกมไปลองของกัน ตั้งค่าใหม่แล้ว ไม่รู้ได้อะไรล่ะ
นี่แนททาสแมวเซปากชมพูเลยนะระ 55,555
ชมพูเลยเหรอไม่แน่ใจว่า มาลองของกัน โอ้โหแล้ว วันนี้กูปรับหลายรอบไปนะ เอา เปลี่ยนแผนก็เลยต้องรีบ ฮะ แล้วคนนี้เข้าห้องได้เผื่อ มีใครเล่นบ้างวะที่พี่เล่นด้วยนี่หว่า รอบนี้ผมว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะแต่ว่าดูว่าคุณภาพมันจะได้ดีขนาดไหน จะเค้นประสิทธิภาพได้ออกมาได้ดีที่สุดหรือเปล่า
นี่แนททาสแมวเซกลับบ้านก่อนคราเฟ่
ได้เลย มั่วจะหน่วย มั่วกับการหน้าไลฟ์จนเหนื่อยแล้วนี่ แต่ครั้งนี้น่าจะเป็น end game แล้วล่ะผมว่านะ ด้วยความรู้สึกผมน่าจะ end game ใครเล่นบ้าง เราน่าจะ set stream นานเกินไป นี่หายไปแล้ว ไม่ใช่กว่าจะโหลดโปรแกรมกว่าจะอะไรเมื่อกี้
นี่แนททาสแมวเซหมายถึงปิดคอมนอนใช่ไหม 55,555
ใช่ มีใครอีกไหม เอา ลืมเปิดไมค์เลยของอีโมหน้านี้อยู่ ใช่ set stream กันเหนื่อยแล้ววันนี้วันหนึ่งขึ้นลงเป็น20 รอบแล้ว ไม่รู้ว่าลงตัวไหมเดี๋ยวมาพี่พาวมา
เอสเซไปด้วย
แต่ผมอยู่บ้านนะไม่ได้ไปไหน คามียังอยู่เปล่าหรือบอกเล่นเมื่อกี้เรา restream setup แป๊บเดียวหายแล้ว ภาวนาให้ไม่กระตุกแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า น่าจะ คิดว่านะด้วยความรู้สึกน่าจะไม่ติดอะไรแล้วเพราะว่าเนี่ยการ์ดจอมันทำงานน้อยลงแล้วการ์ดจอทำงานแค่ 40% แล้วตอนนี้ พี่แนท การ์ดจอเหลือทำงานแค่ 40% หลังจากที่ไปโหลด driver สำหรับ Live Studio มา ตอนแรกมันเป็น driver ของ gaming
เอสเซต้องตี้ห้าเปล่า
มาเลยเข้ามาไม่รู้ว่าส่งเลขไปให้คามีแล้วด้วย ใครเล่นอีกไหม เรียกดูเลย งั้นไป2ก่อนแล้วกัน ไม่ไป3ก่อน ถ้ายังไม่มีคนเดี๋ยวตี 5รอเกมหน้านะเดี๋ยวขอไป3ก่อนผมขอลองของก่อนพอดีเซตหน้าซาตีมาใหม่ ต้องดูว่ากระตุกอะไรหรือเปล่า ภาวนาให้ใจเจ็บจงเข้มแข็ง แม้มันจะไร้เรี่ยวแรง จะฝืนลุกยืนให้ไหว เพราะคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้น ไม่ทำให้ช้ำถึงตุย แค่นี้ต้องรับให้ได้ จะฟื้นรูปยืนให้ไหว ใครอย่าลืมกดนะ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
คนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้น
เอสเซดึงดราม่าไปอีก
ไม่ทำให้ช้ำถึงตุย ไม่ต้องรัก
ชีวิตแค่โดนทำร้าย
โอเค เอาไป7 คะแนน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยแวนหลุด โอ้แวนหลุดแวนหลุด
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ได้เวลาของฟาวไฮแล้ว
โอ้เขาไม่แบนเลยตัวหลุดเลย โอ้คิวเฮ้ยคิวก่อนคิวก่อน คิวก่อนเห็น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
คุณหญิงลงว่าจะได้บัฟนี่วันไหนวะพรุ่งนี้ป่ะ15คิวก่อนได้รับบัฟ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ยังไม่บัฟทีนะบัฟพรุ่งนี้นะกิวก่อนนะ บัฟวันที่15
เอสเซปรับธีมไปมาง่วงแล้ว
เออใช่ปรับไปปรับมาง่วงเลยทีนี้
เอสเซยังไม่ทันเล่น 555
<laughs> โอ้ หลายรอบเกินแล้วไงวันนี้ปรับหลายรอบเกินแล้วหมดพลัง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้เดี๋ยวนั่งปรับอยู่นั่นแหละ เครียด ปรับไม่ลงตัวสักทีไม่ได้สักทีไม่ดีขึ้นเลยไม่ลื่นสักที โอ้โหโดนกระจายกูโดนแน่ แค่โดนทำร้าย
เหลืออีก10 วินาที
ใช่ผู้ดีก็ถูกอีกเรายอมลำบากวันนี้ปรับให้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันละว่าง ใช่ ชีวิตฉันโดนทำร้าย
เอสเซมาตอนตี 4ไม่เอาละนะ
นี่ สงสัยตื่นเต้นไงตื่นเต้นไงนั่งปรับ stream ไม่จบตื่นเต้นอยากปรับ ขอกำลังเสริมขอกำลังเสริม ขอกำลังเสริมว4เรียกว3ว3อีกกี่นาทีถึง
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จะตุกไหมอ่ะทีเนี้ยดูกันลองดูจังหวะไฟว่าตุกไหม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
เป็นไงประเมินผลใครดูทีมอยู่ประเมินผลให้ด้วย ใครดูอยู่ ประเมินผลให้ด้วยนะว่าเป็นไงบ้างนะ กระตุกไม่กระตุกหรือยังไงปรับเปลี่ยนตรงไหนเพิ่มเติมเปลี่ยนอีกเดี๋ยวเปลี่ยนอีก พลังงานเหลือๆเลยตอนนี้
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เพราะใช้การ์ดจอแค่ 40% ยังปรับได้อีก ปรับวันนี้จบวันไหน
นิแนททาสแมวเซ2เปลี่ยน 55,555
เปลี่ยน วมาปู้เยี่ยว เป็นไงกระตุกบ้างไหม
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ดูให้ด้วยนะ
First blood!
เดี๋ยว แค่โดนทำร้ายแล้ว
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ มึนละสิ
อ้าวพลิกติดชิบหาย
เอาไปกิน
You have been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แก้ว แก้วช่วยเราไม่ได้เลย
รวมกันเราอยู่
An enemy has been defeated.
แก้วแก้ว
Enemy double kill.
แก้ว
SC ดีกว่าเดิม
ไม่เอาดีกว่าเดิมไม่เปรียบเทียบกับของเดิมดิเปรียบเทียบกับของใหม่ว่าประเมินผล จากเต็ม10คะแนนได้กี่อ่ะ
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
มันดีกว่าเดิมอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันใช้การ์ดจอน้อยลงแล้วตอนนี้ไปเจอความลับมานิดนึง
มึนละสิ
An enemy has been defeated.
แก้วแก้วแก้ว
นินัททาสแมวเซไม่ตุกภาพแตก
ภาพแตกอีกโอ้โหงั้น เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวการ์ดจอมันยังใช้เพิ่มได้อีกเพราะตอนนี้ใช้แค่40 เปอร์เดี๋ยวปรับเพิ่ม
ทายสิว่าใครกำลังมา
ภาพไม่คม ภาพไม่ตุกแต่ว่าไม่คมชัดถูกไหม
นินัททาสแมวเซเศษ2/10
โอ้โห20เลยเหรอ
ได้เวลาล่าเหยื่อตัว
โอ้ทำไมเป็นงั้นน่ะ
An ally has been defeated.
เอสเซเศษ6/10
โอ้ทำไมให้คะแนนน้อยอ่ะโอ้ เดี๋ยวแบบ
ถอย
เอสเซหักความคม
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ความคมไม่มีใช่ไหมการ์ดจอใช้น้อยพี่พาวปรับใช้น้อยมากรอบนี้ใช้แค่ 40% เองอ่ะเดี๋ยวค่อยปรับเพิ่ม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แก้วแก้ว
จงสู้
แต่ว่าเดี๋ยวรีอีก
อย่างชาญฉลาด
เดี๋ยวขอรีอีกรอบก่อนนอน ไว้จบคืนนี้ล่ะไม่จบก็ไม่ต้องนอน
กำลังไป ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีพุ่มไม้ด้วย
เล่นเลยรีเจนซี่ ใส่โซดากัน
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอปิดจ็อบ
An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated. Triple kill. Shut down.
เฮ้ยเคสถือรูนเจาะร้อยมาเหรอ
ทายสิว่าใครกำลังมา
เคสใส่รูนเจาะร้อย
Shut down.
โคตรโหดโคตรอันตราย โดน
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮดรับหน่อย
เอาไปกิน
อันตีอันตีอันตี โอ้ช้าไปนิดเรียบร้อย
You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะแจ็คพอต
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
ทางกูก็ดูจะได้แล้ว
Nice assist.
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ ปิดจ็อบ
อย่าโอ้เดินกลับไม่ทัน
You have been defeated.
ฤดูการล่าเริ่มขึ้นแล้ว
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
จงสู้อย่างชาญฉลาด
Enemy bloodbath. An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
อย่าตายมันนี่
Enemy double kill.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ฤดูการล่าเริ่มขึ้นแล้ว
ถอย
An enemy has Been defeated. Enemy legendary.
มึนละสิ ฮ่าฮ่า
พี่เหรอ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มึนละสิ ฮ่าฮ่า เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
ตลาด
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
Holy Dragon has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. You have been defeated.
โอ้ไม่ได้ซอยฟรีเลยอ่ะ
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ซอยฟรีเลย
Ultimate. Your tower has been destroyed.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
An enemy has been defeated. Enemy legendary. Enemy double kill.
และก้าวข้ามขีดจำกัด
ต้องเรียนรู้นะ
Shut down.
โอ้ความเร็ว
ถอย
เอาไปกิน
Bloodbath. Double kill.
เอาป้อมกลางเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed A tower. An enemy has been defeated. You have been defeated.
รอแป๊บจะเกิดแล้ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้ป้อมล่างไหมได้ป้อมล่างมั้ง
Double kill.
ป้อมล่างป้อมล่าง ตัวเดียวตัวเดียว
Ultimate.
บัตเตอร์ไฟตัวเดียว
Your team has destroyed a tower.
10 วิ 10 วิ 10 วิจบได้ โอเคจบได้เลย
Ace. Onslaught.
โอเคเก่งมากทุกคน
Victory!
เดี๋ยวรี OBS ก่อน ดีอีกแล้วแต่ว่าต้องไม่ รีเฉพาะอันนู้น